สนับสนุนโดย นิสสัน อัลเมร่า
งานศิลปะเราไม่มีลึกลับ
อือฮึ
เรามีแต่ซับซ้อน
อือฮึ
คือเราซับซ้อนแต่เราก็ยังชัด คือเขาไม่ไม่ไม่ห้าบวกห้าเขาไม่ได้สิบ
อืม
แต่ของเราเนี่ยห้าบวกห้าคือสิบผ้าใบเนี่ยก็คือพื้นทะเลทราย
ครับ
ค่ะ
ฉากภูเขาท้องฟ้าเนี่ยก็เป็นส่วนประกอบ
อือฮึค่ะ
ลมไปเป็นแปลง
ค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Daily Art Show ค่ะ
ดาราเดลี่อาร์ตโชว์ครับผม
นี่กฤษณะ
ครับผม
จากเมื่ออาทิตย์ที่แล้วคุณจำได้ไหม
จำได้สิ ก็อยู่ที่นี่แหละหอหออัครศิลปิน
<laughs> ยังอยู่ที่เราไม่ไปไหน ยังใส่ชุดเดิม
เออ แล้วยังไม่ได้ไปไหนเลยทำไมจะจำไม่ได้
ทำไมไม่เมื่อที่แล้วเราได้สัมภาษณ์ท่านอาจารย์กมล
ครับผมแต่ว่าเรื่องราวยังไม่ได้ครบถ้วนนะครับ
อื มท่านอาจารย์ลีใช่ ใช่นะอาทิตย์นี้นะคะเราจะมาพูดถึงได้เลยผลงานต่างๆของอาจารย์ โครงการต่างๆของอาจารย์ที่ทำประโยชน์
ใช่ครับ ใช่ ตั้งแต่อด
ให้กับสังคีมอืม
ตปัจจุบันจนถึงโปรเจกต์ในอนาคตที่จะเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราได้ยินเสียงเนี่ยค่ะ ดังหลายนี่นี่เด็กๆอยู่ข้างหลัง ตอน
เด็กๆเข้าเยี่ยมชมที่นี่
ใช่ค่ะ
หออัครศิลปิน
เรายังคงอยู่ที่หออัครศิลปินนะคะและท่านอาจารย์กมลเนี่ยรอเราอยู่ตรงนู้นแล้วนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวเราไปพบอาจารย์นะคะ
ใช่ครับ ครับผม
ค่ะโอ้ยอาจารย์คะเด็กเยอะจังเลยค่ะ นี่ตรงนี้นี้คือส่วนของ
เมนที่จะขึ้นไปดู
ค่ะ
ผลงานชั้นสูงสุดเนี่ยจะเป็นของพระเจ้าแผ่นดินคือในหลวง
ค่ะ ค่ะ อือหือ
ครับ
คืออัครศิลปิน
ค่ะ
ครับ
ก็จะมีอัครศิลปินมีวิสิตศิลปินคือสมเด็จพระเทพ
ค่ะ
ครับอ๋อ
เหล่านั้นก็จะเป็นศิลปินแห่งชาติในสาขาต่างๆมี
ค่ะ
ทัศนศิลป์วรรณศิลป์ศิลปะการแสดงก็
ครับ
ค่ะ
จะอยู่ในนี้
อือหือ
ครับ
แล้วเราก็มีศิลปะสำหรับเยาวชนก็อยู่ชั้นล่างสุดนะฮะ
อ
ค่ะ
นะฮะก็
ื ม
คือคือคือถ้าดูแล้วก็เหมือนกับพีระมิดเนี่ยชั้นสูงสุดก็คือของในหลวง
ค่ะ อือหือค่ะ
ครับ
ของพระเทพแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ศิลปินแห่งชาติสาขาต่างๆแล้วก็มาถึงถึงเยาวชน
ค่ะ ค่ะ อือหือ
อ๋อ
จะบอกว่านะคะเนี่ยน้องๆทั้งหลายที่อยู่ด้านบนเนี่ยเห็นไหมอ่า นี่คือเด็กๆเยาวชนที่จะมาที่ส่วนใหญ่มาดูที่นี่
มาดู มาดูก็มาศึกษาศิลปินแห่งชาติสาขาต่าง
ครับ
ค่ะ
ๆอย่างกวีนิพนธ์ของอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์
อืม
ของพี่สุเทพวงศ์กำแหง
ครับ ครับ
บูชาลีอินท
ค่ะ
ครับ
วิจิตรก็มีภาพสาขาภาพยนตร์ด้วยหมายความ
ค่ะ
โอ้ทุกสาขาเลยนะ
ว่า ถ่ายทำภาพยนตร์กำกับ
ครับ
การแสดง
ครับ
กวีนิพนธ์เรื่องสั้นศิลปินแห่งชาติทางด้านทัศนศิลป์มีจิตรกรรมสื่อผสม
ค่ะ
เป็นมากรรม
ประติมากรรมภาพพิมพ์
ครับ
ภาพถ่ายก็อยู่ใน
ครับ
ค่ะ
แล้วก็สถาปัตยกรรมด้วย
ค่ะ อืม และอย่างงานผลงานชิ้นนี้นะคะอาจารย์
อันนี้คือรวมสามสามสาขา
อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันก็คือเป็น
ครับ
unity รวมกัน
จะเห็นมีเขียนไว้ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
อ่าเป็นกวีนี่ปากกา
เอ่อ มีบทกวีอาจารย์นวรัตน์พงษ์
บทกวีอ่า
อ่า
ไพบูลย์ อ๋อนี่เป็นภาพเหมือนสัญลักษณ์ต่างๆนะ
อ่า
มีลูกกลิ้ง มีอะไรตรงนี้
ใช่ก็ก็รวมสาขาสามสาขาเข้าด้วย
ครับ
ค่ะ
กัน
ครับผม
อืม
อ๋อ
อ๋ ดู อันนี้นี่อาจารย์บางทีต้องมีหน้าที่เป็นวิทยากร
ก็เวลามาไงแต่แต่เขามีวิทยากรประจำอยู่แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ฮะมีก็ บางครั้งถ้ามาผมก็อธิบาย
ค่ะ อืม แป๊บนึงได้ไหมคะอาจารย์เห็นเด็กไม่ได้ค่ะรักเด็กค่ะ
ใช่
พึ่งค่ะ จากเรียนอะไรลูก อยู่ปไหนคะ
อืม
อืมเป็นไงบ้างหนูได้ขึ้นไปดูอะไรบ้างบ้างลูกนะ <laughs> เขิน
อืม
จริงๆแล้วนี่เป็นการปลูกฝังให้เด็กๆนะคะได้ชอบ
อ่าอันนี้
และ
อืม
ในงานศิลปะ อันนี้นี่จริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์เองเนี่ยมีโครงการเผยแพร่ถ้าเกิดว่าจำได้นะคะคุณผู้ชมเมื่อที่แล้วอาจารย์พูดถึงโครงการศิลปินแห่งชาติสัญจร
คือ
เนี่ย
ครับ
โยได้เคยมีโอกาสได้ไปร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม
อืม อืม
ครับ
จัดโครงการศิลปินแห่งชาติศิลปินแห่งชาติสัญจรขึ้นมา
ครับ
ซึ่งจะรวบรวมศิลปินแห่งชาติมากมายหลายท่านเลย
อ่าคือเดิมจริงเราเริ่มจาก
ครับ
ค่ะ
สาขาทัศนศิลป์ก่อน
ค่ะ
อืม
อาจารย์ถวัลย์ ดัชนีอาจารย์ประหยัดทองดำผม
ค่ะ
แล้วต่อมาเนี่ยเราขยายโครงการ เพิ่มขึ้น เราไป ท้องถิ่นไหนภาคไหนก็เอาศิลปินแห่งชาติที่เป็นอยู่ในท้องถิ่นนั้นเช่นหนังตะลุง
ค่ะ อ่าฮะ
อืม
หรือกองสมบัติชัยทางเหนือ
ครับ
หรือทางอีสาน ที่เป็นหมอลำอะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับ
ก็เอามาร่วมด้วย
อือหือ
ก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นตอนนี้เรามีทั้งสามสาขาที่เดินสายไปทั่วประเทศ
ค่ะ
อืม
รวมที่ที่รวมกันมากที่สุดก็คือ สิบเจ็ดสิบแปด คนมากที่สุดทั้งสามสาขา
ค่ะ คุณรู้ไหม
ว่า
ศิลปินแห่งชาติแต่ละท่านใช่ไหม อาจารย์ธงจำอาจารย์ธงชัยรับประทุมได้ไหม
อ่าใช่ครับ
ท่านจะทำการ
อ่ะ
หมุน
เขย่าแล้วหมุน
<laughs> หมุนแบบเขย่า สวดสวดด้วยนะคะทำงานให้ชมให้ดูแล้วทำไมคะเด็กๆสนใจและส่วนใหญ่อะที่มาดูนี่คือจะเด็กเยอะใช่ไหมทั้งทั้ง
เออเออ ครับ เออ
อ่า
เด็กๆทั้งคุณครูใช่ไหมคะตามท้องถิ่นต่างๆ
จ้ะ
ครับแสดงว่า
อืม
ก็
เสียงตอบรับของเอ่อศิลปินแห่งชาติสัญจรนี่
ดีมาก
ใช้ได้ไหมครับดี
ก็เพราะว่าเป็นโอกาสเดียวที่
ครับ
จะมาพบอาจารย์ถวัลย์จะมาพบครูชาลีอะไรเงี้ยคือปกติมัน
อือ ค่ะ
อืม
ก็จะไปเดินไปจะไปพบอันนี้
ค่ะ
หาโอกาสน้อยมาก
ไม่พบอย่างเดียวก็ถ่ายทอดความรู้ด้วย
ถ่ายทอดความรู้ด้วยมีการให้สอนเด็กใช่ไหมคะเด็ก
ตรงนี้ จะ
อืม
แล้ว
ทำงาน
ครับ
ก็แตกเรียกว่าเป็นการแตกฐาน
ค่ะ ค่ะ
พอเราขึ้นเวทีรวมกันหมดแล้วเนี่ยเราพูดในเรื่องของเราเสร็จแล้วช่วงบ่ายทานข้าวเสร็จก็แตกฐานใครสนใจเรื่องแต่งเพลงก็ไปครู
อ่า
อ๋
ชาลีใคร
เออ
อ
สนใจกวีก็แตกไปใคร
ครับ
จะทำเรื่องภาพพิมพ์ก็ไปหาอาจารย์ประหยัดใครเขียนรูปอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
ใครถ่ายภาพก็แตกฐานออกไปใครจะจะ
ครับ
สนใจเรื่องหมอลำหรือกองสะบัดชัยก็ไปทำ
โอ้โหเป็นโอกาสดีมาก
แต่ละสา จะ ฐานหนึ่งฐานหนึ่งคือบางที่ไม่สุดเนี่ยเรามี สองพัน คน
ค่ะ
ที่มาต่อวัน
อืม
ก็สามารถที่จะแตกฐานออกไปได้
ๆครับ
ภาพถ่ายเนี่ยก็จะจัดทีมไปร้อยคนหรือสองร้อยคนไปถ่าย
อ่า
ครับ
รูปแล้วกลับมาวิจารณ์
อืม
ทราบวิจารณ์งาน
อืม
ก็
มีรางวัลด้วย
แล้วเราก็มีรางวัลให้ให้ด้วย
<laughs> ค่ะ
แล้วก็มีวิจารณ์
ค่ะ
อันนี้เด็กก็จะได้ความรู้ครูเองบางที เรียนจบมานานแล้วก็อยากจะมาเพิ่มเติมความรู้ก็มาฟัง
ค่ะ
เออเออ
คือศิลปินแห่งชาติ
ค่ะอือฮึ
เออเออ
คือตอนนี้อันนี้คือโครงการที่เราสัญจรไปทุกสี่ภาคปีหนึ่งเราไปสี่หรือห้าภาคทั้ง
อือฮึ
ครับ
ทั้งทั่วประเทศ
ครับ
อีกโครงการหนึ่งเราก็ทำเอาเด็กเข้ามา
ค่ะ
เอาเด็กขึ้นมาคือเป็น เราตั้งครั้งแรกเราเรียกว่าศิลปินแห่งชาติวาดฟ้าฟื้นที่เชียงราย
อืม
อืม
แล้วก็พอเอาเด็กเข้ามามีครั้งหนึ่งเนี่ยที่ที่
ครับ
ครั้งแรกเลยก็ทำที่นี่
ครับ
นี่ผมเห็นว่าเอ๊ะเด็กมาก็ตั้งโอ้โหเป็นเป็นร้อยๆคนแล้วก็มาจากทั่วประเทศโอกาสนี้มันยากมากผมก็เลยคิดว่าน่าจะเอาไปอเมริกาดีกว่ามั้งแล้วจริงมันจบที่เนี่ย
ครับ
ค่ะ
ครับ
ให้รางวัลเสร็จก็จบแล้วไม่มีอะไร
ครับ
ผมกับอาจารย์ถวันก็มาคิดต่อยอดว่าเอ๊ะ เราก็อยู่ที่นั่นแล้วเราก็มีรถแล้วเราก็มีที่พักทำไมไม่เอาเด็กพวกนี้คัดไป
อือฮึ
นี่เราก็คัดคัดมาสิบคนเพื่อจะเอา
อืม
ค่ะ
แค่ห้าคนตอนนี้
ค่ะ
ครับ
ก็ไซส์มากเอกไซส์มากเด็ก
ใช่ค่ะ
ครับ
ทั่วประเทศตัวแทนแต่ละภาคก็อยากจะไปตอนหลังเราใจอ่อนเราก็เลยฟักกระเป๋ากันแล้วก็กระทรวง ก็เลยตั้งโครงการขึ้นมา
ครับ
ค่ะ
เราเอาไปสิบคนแรกนะ
ค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้มันเก้ารุ่นแล้ว
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ร่วมสมัยก็ไปทำด้วย
ค่ะ
ครับ
รวมแล้วทั้งหมดได้เก้ารุ่นไปเก้ารุ่นซึ่งเราสร้างคนมาแต่ละปีเนี่ย ที่เดินทางจากทั่วประเทศมาเนี่ยหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบคนเข้ามาพักที่เนี่ย
ครับ ครับ
พักเราจัดโรงแรมให้นะแล้วก็
ครับ
ค่ะ
ทำเวิร์กช็อปที่นี่
ครับ
เราก็ถ่ายทอดความรู้เราก็ได้ศิลปินยุวศิลปินเนี่ยปีไปปีละสิบคนสิบสองคนสิบสามคน
อืม
ครับ
ไปอยู่กับผม
ครับ
อันนั้นก็คือ
อืม
โครงการศิลปิน แห่งชาติกับยุวศิลปินสร้างสรรค์
อืม
ครับ
กับ อีกโครงการหนึ่งที่ทำก็คือเอาครูบาอาจารย์ทั่วประเทศ
อืม
เข้ามาเหมือนกัน
อืม
โดยการสมัครมา สามสี่ร้อย คนแล้วเราคัดมา เจ็ดสิบแปดสิบ คนเพราะเราที่พัก ที่พักแล้วรถ เราจำกัดได้แค่นั้นคือพักตรงแถวๆเนี้ย
ครับ
ค่ะ
ครับ
ที่ราชมงคล
ครับ
อืม
เสร็จแล้วก็เอาเชิญศิลปินแห่งชาติทั้งสามสาขาให้ความรู้บรรยายถ่ายทอดแล้วก็ปฏิบัติงานแล้วก็เลือกไปอเมริกาอีกปี
ครับ ครับ
อืม
สิบคน
อื
ค่ะ
ปีที่แล้วสิบสามคน
ม ครับ
และอยากจะรู้ไหมว่าแค่นี้พอยังมีโครงการอีกมากมายเลยที่อาจารย์จะทำแต่ว่าไงไหมติดตามในช่วงหน้าดีปะ
อืม อ๋อ
ค่ะ
กำลังเพลินเลย
ขอขอบคุณ นิสสัน อเมร่า